วันนี้เรามาปิดคันนาครับ เออแบบนี้แหละ เลยคันนานี้คันนาเดียวครับ เรามาแต่งคันนาให้มัน ดูสวยงามครับ เดี๋ยวปีนี้นี่เราจะมาตัดหญ้านานี่แหละ ตอนเราเมื่อวานเราปิดเสร็จ สองคันนะครับ ยาวประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเมตร สอง ก็ประมาณ ไปประมาณเกือบร้อยเมตรครับ อันนี้ก็ประมาณห้าสิบเมตร วัน เรามาอยู่ทุ่งนาครับ ไป เดี๋ยววันนี้นี่เราเจ้าของนา คันนานี้นี่ใหญ่นะเนี่ย เออเราปิดคันนาใหม่ก็เราก็ว่าเรา ปลูกนี่ก็มันไม่ค่อยคือนะ เดี๋ยวพาไปดูที่ป๊ายันปิด เมื่อ สองสามเดือนที่แล้ว ว่า เจอฝนแล้วมันจะหลุดไหม ไม่อยู่นะดูไปเพราะว่าเป็นดินทราย แต่เราก็เหยียบบดอัดอยู่นะ แบบนี้ก็น่าจะ ทั้งวันเลยดูไป เพราะว่าเราต้องนู่นดันพวก เกล็ดไม้ พวกตอไม้ขึ้น ขึ้นบน นี่ที่ เราขุดมา นี่แหละ แล้วว่ามัน มันดันลุ ลงหมดเลย ลวงเพราะ วัวควายครับ <coughs> นี่ตอที่เราขุด ตอไม้ที่เรา สายต้องกลิ้งเอาไว้บนนี้แหละ ก่อนทำนาก่อน ท่าทางน่าจะ ไหลไปอีก ไม่น่านะ เวลามองมาจากนู่นนี่ มันตรงนะ แต่ว่ามันมาอยู่ ที่นี่ทำไมเหมือนเบี้ยว ฝั่งนี้นี่เราปิดได้อย่างสวยนะแต่ว่า วัวควายเนาะ อย่างยับเลย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ